بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพี่น้องมากๆนะครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้รับผลกระทบนะนั่นก็คือการ ไปร่วมงาน แต่งงานเนี่ย มีพี่น้องท่านหนึ่งเนี่ยท่านบอกว่าเดือนนี้เนี่ยท่านโดนไป10งาน นะน่าจะสัปดาห์หนึ่งก็เกือบ3งานได้นะพี่น้องโดนเสาร์มั่งวันอาทิตย์มั่ง นะบางเคยเราเคยไหมล่ะพี่น้อง บางสัปดาห์เนี่ยไร่กว่าพี่น้องคำว่าไร่กว่านี่คือ4งานนะ4งานเป็น1ไร่โอ้โห เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาโพสในโพสนะพี่น้องว่า เนี่ยเดือนเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเขาโดนเกือบ10โดนเกือบ10งาน นะ10งานพี่น้อง เขาบอกว่าถ้าช่วยงานงานละ500เนี่ย นะ ก็เท่าไหร่แล้วล่ะก็ 5,000 6,000 เนี่ย นะงานหนึ่งก็500 2งานก็เท่าไหร่ 1,000 ใช่ไหม นะปรากฏว่าเป็นไงพี่น้องเขาบอกว่าเงินเดือนเขาเนี่ยประมาณ 15,000 เจอค่าซองเข้าไป 5,000 เหลือให้ภรรยากินเนี่ยอยู่ไม่กี่พันแล้ว คำถามเขาก็บอกว่าจะใส่200เนี่ยก็เกรงใจเจ้าภาพ ผมก็ไม่รู้ตกลงจะทำบุญหรือว่าอะไร เขาก็เลยบอกว่าแม่ มันก็เป็นปัญหาหนักใจของเขาเหมือนกัน ผมก็เลยบอกกับพี่น้องว่าตกลงเนี่ยพี่น้องครับเราตั้งใจทำบุญหรือว่าจะ อยากจะเก็บบัตรค่าเข้างาน นี่ทำเหมือนบุฟเฟ่นะ บางคนเนี่ยตั้งโต๊ะแบบเหมือนกับแบบปิดงานเนี่ยก่อนจะเข้างานได้เนี่ยลากไปตรงโต๊ะนั่นก่อนบางคนก็เขินๆนะกะว่าจะตีเนียนแล้วเดินเข้าเลยแม่สุดท้ายลากไปตรงโต๊ะนั่นก่อน นะก็ต้องใส่ไป ประเด็นก็คือว่าไอการใส่ซองเนี่ยพี่น้องนะการช่วยงานเนี่ยฮุกกลมของมันก็คือโซดากอนั่นแหละใช่ไหมล่ะ ก็โซดากออ่ะถ้าบังคับมันก็ไม่ใช่ดิเขาถ้าว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นการซื้อขายเนี่ย เบี้ยนะวชเราะเนี่ยคือการซื้อขายเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรไปแลกเปลี่ยน เช่นพี่น้องเนี่ยไปกินบุฟเฟ่เนี่ยเขาก็จะเขียนเลยว่าหัวละเท่าไหร่299ถ้าพี่น้องไม่จ่ายเนี่ยเขาก็ให้พี่น้องล้างจานนั่นแหละ แต่อันนี้เราคิดว่าเราเขียนว่าทำบุญ วะลีมะห์คือการเลี้ยงอาหารโดยฟรีโดยที่เราต้องการที่ให้คนมากิน ดังนั้นถ้าคนที่จะเลี้ยงวะลีมะห์เนี่ยเลี้ยวไปเน้นที่ซองหรือไปตำหนิคนไม่ให้ซองเนี่ยแสดงว่าพี่น้องจะขายบัตร เข้างานแนะนำให้พี่น้องทำเหมือนบัตรบุฟเฟ่ไปเลย ผมเห็นอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็เซ้านะเป็นคลิปที่อินโดนีเซียเนี่ยปรากฏว่าเจ้าภาพท่านหนึ่งเนี่ยท่านก็นั่งอยู่ข้างบนอยู่บนเวที คนคนนี้บางยีคนเนี่ย ปรากฏว่าเขาก็ถามเนี่ยเขาแบมือไหนซองล่ะ ไอคนนั้นก็ทำไงพี่น้องล้วงซ้ายล้วงขวาล้วงซ้ายล้วงขวาแล้วเปิดกระเป๋าตังมาอัลลอฮ์ไม่มีตัง ไม่มีตังในกระเป๋า ปรากฏว่าไอ้เจ้าภาพพี่น้องดึงมาปุ๊บเป็นเครื่องรูดบัตร ให้คนนั้นเอาบัตรรูดไอ้นี่มันทำอย่างกับพวก ขายของอ่ะรูดบัตร ไอ้นี่ช่วยงานนี่ต้องรูดบัตรกันแล้วเหรอเดี๋ยวนี้นะหรือจะทำเป็นอะไรนะ QR code สแกนช่วยงานก่อนโอนเข้าเจ้าภาพอย่างนั้นเหรอ มันไม่ใช่นะพี่น้องถ้าใครจะทำก็เป็นซอดาเกาะห์เพราะว่าในหะดีษนบีเนี่ยพูดเอาไว้ว่าในงานวะลีมะห์ ของซอฮาบะห์หลายๆท่านที่เป็นคนไม่มีเขาเรียกว่าคนมีน้อยเนี่ย ก็ช่วยกันบางคนออกไก่บางคนออกขอโทษนะบางคนออกเป็นอินทผลัมบางคนออกเป็นขนมปังบางคนออกเป็นแพะให้อันนี้ช่วยกันก็เหมือนกันนั่นแหละเราเนี่ยไม่ได้ไปช่วยแพะช่วยน้ำช่วยอะไรนะช่วยค่าน้ำช่วยค่าเราก็ช่วยซองไป คำว่าวาญิบตรงนี้ก็หมายถึงคนที่มีความสามารถแต่ถ้าติดงานกิจธุระอันนั้นว่ากันไปอย่างเพื่อนฉันแต่งงานเนี่ยฉันก็ไม่ได้ไปหลายงาน นู่นแต่งที่บูกินาฟาโซมันส่งมา ใครจะไปล่ะพี่น้องขึ้นเครื่องบินไปก็หมดเท่าไหร่แล้วอีกคนนึงแต่งที่โอมานอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ดูอา นะดูอาไปทางไลน์ไปทางเฟซไปเพราะว่าเราไปร่วมไม่ได้หรอกนะเพราะไม่มีสตางค์ซื้อตั๋วเครื่องบินไป นะถ้าไม่มีความสามารถศาสนาก็ไม่ได้บังคับ แต่หะดีษนบีเนี่ยบอกว่าไงรู้ไหมอีลาดุอยาฮะดูกุมอิลาวะลีมะตินฟัลยะติฮา เมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเจ้าเนี่ยถูกเชิญไปร่วมงานวะลีมะห์ก็จงไปเถิด อีกหะดีษหนึ่งบอกว่ามันตะรอกะดะวะตะฟะกอดะอัศลลอฮุวะรอซูลุ ผู้ใดที่ละทิ้งคำเชิญนะความจริงแล้วเขาได้ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์และรอซูลของพระองค์แล้ว อีกรายงานหนึ่งบอกว่าเราดุอีตุอิลากุรออิน ลิอาญับตุ ถ้าฉันเนี่ยถูกเชิญไปรับประทานขาแกะ เนี่ยนบีบอกว่าไง ฉันก็จะตอบรับอย่างแน่นอน วะเลา อุฮดียอิลัยยะซิรออุล ลิกอลิบลิกอบินตู และถ้าหากว่าฉันได้รับมอบซี่โครง นะ ได้รับมอบซี่โครงแกะแก่ฉันเนี่ยฉันก็จะรับไว้แน่นอน หะดีษนี่สองเรื่องนะพี่น้องหนึ่งก็คือการเขาเรียกว่ารักษาน้ำใจกันด้วยเป็นการสร้างเขาเรียกสร้างความสัมพันธ์ ถ้าถูกเชิญไปเนี่ยแม้ว่าคนคนนั้นอาจจะไม่ได้เลี้ยงหรูหราอะไรเนี่ยนะเราไม่ก็ไม่ได้มีเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้ติดปัญหาอะไรไม่ได้ติดธุระอะไรเราไปนะพี่น้อง แม้ว่างานนั้นอาจจะเลี้ยงไม่ได้แบบขั้นโรงแรมอาจจะเป็นเลี้ยงบ้านๆเนี่ยนะแล้วก็มีความสามารถในการไป แล้วอีกอันนึงเนี่ย การรับของฮะดียะห์เนี่ย นะ เป็นการรักษาน้ำใจเหมือนกันบางคนเนี่ยพี่น้องปรากฏว่าเขาให้บูดูมาขอโทษนะ ไอเรากินบูดูไม่เป็นหรอกเพราะเราคนภาคกลาง ใช่ไหมนะบูดูอ่ะ เรากินไม่เป็นคนภาคกลางบางคนกินไม่เป็นพี่น้อง แต่ก็รับมาเหอะทำไมอ่ะ ก็มีคนอื่นกิน แต่ถ้าเราบอกว่าเนี่ยฉันไม่รับหรอกฉันไม่กินพี่น้อง บางทีเป็นไงเสียกำลังใจเสียหน้ากันเลยนะนั่นการรับของฮะดียะห์เนี่ยเป็นการสานความ รักซึ่งกันและกันและการให้ก็เช่นเดียวกันการรับก็เหมือนกันนะอย่าเสียมารยาทบางคนนี่พอให้ของไม่ถูกใจหน่อยก็ไม่รับไม่ใช่พี่น้องรับเถอะนะครับส่วนเราจะทานหรือเราจะไปบริจาคต่อทำต่อหรือไปให้คนในครอบครัวก็เป็นเรื่องของท่านเพราะท่านรับมาแล้ว นะ พี่น้องผู้มีหมาทั้งหลายครับแสดงว่าการที่ไปงานเนี่ยนั่นนะพี่น้องก็คือ เป็นเรื่องที่ดีแล้วส่วนไอ้เรื่องซองเนี่ยไม่ต้องไปคิดมาก นะ แล้วก็อีกอันนึงพี่น้องอย่างที่ฉันบอกแหละบางครั้งเราเนี่ย ไปเน้นในเรื่องที่ ไม่ใช่เป็นเรื่องของศาสนา นะเพราะอะไรพี่น้องเพราะเรื่องของศาสนาเนี่ยนบีสอนให้เราดูอาให้กับคู่บ่าวสาวดูอาให้คนกับคนเลี้ยงอาหารแต่ปรากฏว่าเป็นไง เราไม่เคยกล่าวเลย ดูอาเราไม่เคยกล่าวให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเลย ถ่ายรูปอย่างเดียวแชะแชะกลับบ้านดูอาบารอกัลลอฮ์นี่ไม่เคยกล่าวเลยไป10งานบารอกัลลอฮ์ก็ไม่เป็นเข้าใจว่าบารอกัลลอฮ์นี่เป็นเพลงอย่างเดียวไม่ใช่นะพี่น้องนั่นเป็นดูอาที่นบีสอน แล้วก็ไง แล้วก็ดูอาให้กับเจ้าภาพก็ไม่เป็นไม่เคยดูอาให้กับเจ้าภาพเลี้ยงอาหารเลยเนี่ยพี่น้องอันนี้ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่ตรงกับซุนนะห์ของท่านนบีนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยว่า ในการช่วยงานเนี่ย นะพี่น้องไม่ถึงขั้นต้องจดนะ บินไอวัดเนี่ยบางคนเนี่ยโอ้โหจดแหลกเลย อาจารย์ เนี่ยเขาใส่ซองมาเขาเขียนชื่อเนี่ย เราต้องให้ซองที่มีชื่อเขาได้รู้ไงว่าใครเป็นคนให้ จริงๆแล้วการทำบุญเนี่ยพี่น้อง การทำบุญที่ดีที่สุดคืออะไร ที่หะดีษนบีบอกว่าอยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา7บุคคลที่จะได้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์เนี่ยคือใคร หนึ่งในนั้นก็คือคนที่ทำบุญมือขวาและมือซ้ายไม่รู้ แปลว่าอะไรพี่น้อง แปลว่าไม่ต้องการที่จะบอก ดังนั้นไอการที่บอกว่าเนี่ยฉันทำนะมีชื่อฉันอยู่เนี่ย ก็ต้องเนียดให้ดี บางคนก็เนียดว่าให้รู้ว่าอ๋อเนี่ยเราตอบรับแล้วเราช่วยงานแล้วเอาว่ากันไป แต่บางคนเนียดเพื่ออะไรเพื่อจะให้งานหน้าเนี่ยแกได้มาช่วยฉันบ้างนี่อันนี้ปัญหาแล้วพี่น้อง ก็งานที่แล้วฉันก็ช่วยไปตั้ง 2,000 นี่แกกลับมา200เนี่ยนะ ใช่หรือเปล่าล่ะบางทีเอ้ยเนี่ยมันไม่ใช่ตกลงไอ้ 2,000 ที่แล้วเนี่ยหวังอะไร หวังให้เขาจะเอามาคืนใช่ไหม อันนี้ก็เรียกว่าฮิบะบินไอวัดเขาเรียกให้แล้วมีการข้อแลกเปลี่ยนมันไม่ใช่ให้จริงพี่น้องมันเหมือนการซื้อขายเนาะนั้นก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะถ้ามีเราก็ช่วยถ้าไม่มีเราก็ดูอาให้แต่ถ้าเชิญฉันก่อนฉันก็บอกนิดนึงนะ ฉันก็ไม่ได้ให้เยอะหรือว่าบางงานฉันก็ไม่ได้ให้ด้วยซ้ำนะครับแต่ฉันมีให้พี่น้องแน่นอนก็คือดูอานะแต่ถ้าดูแล้วเราพอจะช่วยได้ก็ช่วยกันนะอันนี้ก็เรียกว่าเรื่องของสังคมด้วยและการช่วยเหลือกันด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะหวังกับพี่น้องก็คือขอให้คู่บ่าวเจ้าสาวเนี่ยได้รับความจำเริญแล้วก็ได้ใช้ชีวิตคู่อย่างราบรื่นบนหนทางของอิสลามวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์